น้ำก็ค่อยท่วมนะครับ น้ำค่อยๆขึ้นนะ เห็นนะ แค่โดนปุ๊บร้องเลย น้ำค่อยๆขึ้นมา อันนี้ไปผูกไว้ข้างเสา อันนี้เป็นกล่องนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำไอตัวอุปกรณ์เตือนน้ำล้นน้ำท่วมนะครับ หรือแม้กระทั่งฝนตกนะ ก็จากที่ผมทำไปประมาณ 2 EP นะครับ ก็ยังมีเพื่อนๆถามมาว่า เอาแบบง่ายที่สุดมีไหม วันนี้ผมก็เลยจะทำแบบง่ายนะครับ เป็นแค่วงจรนะ เหมือนเป็นพวกชุด kit นะครับ นี่ตัวนี้แบบสำเร็จรูป ถ้าเป็นรุ่นเก่านี่ก็จะอุปกรณ์เยอะนะครับ อย่างนี้อย่างนี้ แต่เนี่ยวันนี้ผมเลยหาแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ ใครก็สามารถทำได้แบบง่ายๆ นี่เป็นอุปกรณ์ชุด kit สำเร็จรูปมาเป็นอย่างนี้เลย เราซื้ออุปกรณ์ชุด kit ตัวนี้มาตัวนะครับ แล้วก็ลังถ่าน 2 อัน แล้วก็ลำโพงเพิ่มอีกสัก1ตัว ไอ้สายพวกนี้คือสายแบบสำเร็จรูปนะครับ ถ้าใครจะซื้อไม่ได้ซื้อก็ได้นะ นี่ผมจะมาให้ดูกันนะ นี่อุปกรณ์ภายในก็จะมีแค่นี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรับน้ำนะครับ หรือเวลาโดนน้ำฝน นี่จะมีความต้านทานนะครับ ถ้ามีโดนน้ำความต้านทานก็ลดอะไรก็ว่ากันไป และมีตัวตั้งนะครับ ตั้งความต้านทาน ว่าเราจะโดนน้ำแค่นิดเดียวเป็นละอองหรืออะไรพวกนี้อยู่ที่ความชื้นนะครับ ปรับให้น้อยลงความต้านทานนะครับ มันก็วิ่งแบบวิ่งง่าย ถ้าโดนนิดเดียวก็ร้องได้เลย หรือถ้าเอาแบบต้องการแบบให้โดนเยอะๆชุ่มๆก่อน แล้วเราค่อยแบบมีการร้องใช่ไหมครับ มีการแจ้งเตือน แล้วก็ปรับให้สุด นี่ให้ผมให้ดูใกล้ๆนะ ผมให้ดูใกล้ๆก่อน หน้าตาอุปกรณ์ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เขาให้มาในถุงจะมี2อัน แล้วก็สายนะครับ อุปกรณ์คู่นี้นะครับ คู่ล่างตัวนี้ มันก็จะเป็นแบบต่อนี้ได้เลย จะเป็นสัญญาณแจ้งเตือนนะครับ ปึ๊บต่อสัญญาณ คู่นี้ต่ออันนี้ก่อนนะครับ อันนี้คู่นี้ต่ออันนี้ก่อน และอันนี้ VCC นี่คือบวก GND นี่คือกาวนะครับ หรือบวกกับลบน่ะ ตัวนี้ก็ดูวงจรนะครับ อันนี้ 12 โวลต์นะ อันนี้แป๊บนึงผมหยิบมาผิด ต้องเป็นตัวนี้ ถ้าเราจะใช้ถ่านตัวนี้นะครับ เอาเป็น 5 โวลต์ 5 โวลต์ดีกว่า จะได้ทำให้ดูง่ายๆนะครับ แล้วก็เสียบเหมือนเดิม แล้วก็เสียบ แล้วสามารถควบคุมไฟได้เนี่ย สูงสุดถึง 250 โวลต์นะครับ คือไฟบ้านเราก็สามารถต่อควบคุมได้ หรือแม้กระทั่งถ่านนี่ควบคุมได้นะครับ คู่นี้เราก็เอาสาย ผมจะไม่ค่อยเน้นสีเท่าไหร่แล้วนะ ทุกทีต้องมีนะ VCC นี่คือบวก NGD นี่คือลบนะครับ ก็จะเป็นสีดำกับสีแดง อันนี้ผมไม่เน้นสายนะ แล้วค่อยมาที่หลังปึ๊บ แล้วก็ต่อคู่นี้ ต่อเข้าแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมจะทำแบบคร่าวๆให้ดูนะครับจริงๆอ่ะทำเป็นกล่องไอตัวชุดอุปกรณ์เนี่ยอยู่ในกล่องนะครับเป็นแบบกล่องกันน้ำถ้าเราจะเห็นซื้อทั่วไปจะมีกล่องกันน้ำไอพวกกล่องสายไฟพวกนี้และตัวเนี้ยเราเจาะรูสายเอามานิดนึงแล้วตัวเนี้ยวางไว้บนกล่อง อุปกรณ์เนี้ยอยู่ด้านในและลำโพงเราก็เจาะรูเล็กๆนะครับให้มันมีเสียงออกมา สามารถไปตั้งกลางแจ้งได้นะครับสามารถไปตั้งกลางแจ้งได้ เดี๋ยวมีคนถามผมอีกดีกว่าผมเอาให้มันเป็นตามสีเลย ผมขอเปลี่ยนให้มันเป็นตามสีเลยแล้วกันนะครับ แดงเป็นบวกนะแดงเป็นบวก เข้าขั้ว VCC นะ แดงเป็นบวกดำเป็นลบ นี่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ถือว่าเสร็จแล้วอันนี้เราออกมานอกกล่องอันนี้เราก็ไป แหล่งจ่ายไฟนะครับ แล้วก็แหล่งจ่ายไฟ นี่ดำ ดำก็เป็นลบ อันนี้ผมให้ทำให้ดูคร่าวๆนะครับสำหรับท่านที่ถามมานะ ว่าจะทำอย่างไร แล้วเราก็หาก็เทปพันนะ ผมทำให้ดูเป็น ตัวอย่างทุกอย่างเลยแล้วกันใครอยากทำแบบผมนะครับพันไปเลย อันนี้ถ้าเรามีกล่องกันน้ำก็แค่เจาะรูเล็กๆนะครับให้สายตัวนี้มันออกมาได้แผงเนี่ยเอาไปติดด้านบนนะครับ มีสองฝั่งเลยนะสำหรับตัวนี้ เห็นไหมบางอันมีฝั่งเดียวนะครับ แต่รุ่นใหม่ๆมีสองฝั่ง นี่นะให้ดูประมาณนี้นะไอ้นี่ชุดนี้อยู่ในกล่องไอ้นี่อยู่นอกกล่อง นี่แล้วฝั่งนี้นะครับขั้วฝั่งนี้จะมี NO com นะครับ COM com NC นะครับไอ้ NO เนี่ยคือ สองฝั่ง มันจะมีฝั่งหนึ่งที่มีสวิตช์นะครับ ก็เป็นคำว่า normal นะครับย่อมาจาก normal open normal close นะครับคือฝั่งหนึ่งมันปิดตลอดเวลาอีกฝั่งหนึ่งมันเปิดไว้เมื่อรีเลย์ทำงานจากปิดก็มาเปิดจากเปิดก็ไปปิดนะครับ ส่วนตัวนี้ คอมนี่คือบวกนะครับไฟบวกเข้าไว้เลย นี่ที่ผมลังฐานที่เราสองอันเพราะอย่างนี้นะครับ สายเส้นหนึ่ง ไอ้ตัวเนี้ยพูดง่ายๆคือมันเป็นสวิตช์นะครับ มันเหมือนสวิตช์อันนึง เมื่อมีโดนน้ำมันถึงจะตัดต่อ อันนี้เราก็พ่วงไว้รอได้เลย นี่ลำโพงเรานะครับลำโพงเราก็จะมีฝั่งหนึ่งลบฝั่งหนึ่งบวกนะครับ มาไหนๆก็ต่อให้มันถูกสีแล้วผมก็ให้ถูกสีไว้ให้หมดเลย นี่ลำโพงก็จะมีฝั่งหนึ่งลบฝั่งหนึ่งบวก ฝั่งบวก ลบ ลำโพงตัวนี้ได้ตั้งแต่3โวลต์นะครับ3โวลต์ถึง24โวลต์นะ ตัวนี้ฝั่งนี้เหมือน ไฟบวกนะครับวิ่งมารอนะ ฝั่งนี้ไฟบวกไว้เข้า เนี่ยชุดเนี้ย ตัวนี้ ถ้าเราอยู่ในกล่องไอ้พวกวงไอ้ที่กล่องปิดนะไอ้นี่เขาเรียกนะกล่องกันน้ำเราเจาะรูเล็กๆนะครับแล้วตัวเนี้ยไปใกล้ๆแล้วก็ยิงกาว ร้อน นะน้ำก็ไม่เข้าแล้วน้ำไม่เข้ากล่องแล้วตัวนี้เจาะสายออกมาด้านข้างโผล่ออกมาเอาตัวเนี้ยโผล่ออกมาอย่างเดียวนะครับ เอาให้โดนน้ำชุดพวกนี้อยู่ในกล่องกันน้ำทั้งหมดเลย เราสามารถเอาไปตั้งกลางแจ้งเป็นแบบพกพานะครับต้องบอกพกพานะ เราก็มาใส่ อุปกรณ์ ใส่นะครับปึ๊บ อันนี้ผมเปลี่ยนขั้วนิดนึงนะครับอันนี้เป็น NO นะ NO คือมันเปิด Open Open มันเปิดตลอดเวลานะครับคือทำงานตลอดเวลาแต่โค้ดนี่คือปิดตลอดเวลานอกจากมีการสั่งการนะครับ นี่นะให้ดู ไม่มีอะไรเลยนะครับมีแค่นี้เองนะ ในชุดคิดขายมาครับอยู่ชุดนี้อุ้ยเนี่ยนะแค่โดนนิดเดียวลองแล้ว ให้ดูนะครับให้ผมดูน้ำนะ ดูน้ำนะครับน้ำหยดนะ เห็นนะโดนนิดเดียวร้องเลย เช็ดก็ออกก็เงียบ เดี๋ยวให้โดนอีกทีนะครับโดนอีกทีนะ เอาเป็นหยดๆนะ เราสามารถปรับได้นะครับว่าจะให้โดนน้ำมากน้ำน้อยถึงร้องนะครับดูนะ โดนหยดเดียวร้องเลย แล้วก็เช็ดออก ก็เงียบ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบตั้งไว้ด้านบนก็ได้เราเอาไว้แบบเอาไปกล่องนี้ว่าไปตั้งกลางแจ้งเวลาฝนตกอ่ะโดนนิดนึงโดนแค่หยดเดียวปุ๊บมันร้องเลย หรือแม้กระทั่งเราไปเรื่องน้ำท่วมนะครับอันนี้ทำเป็นกล่องอันนี้อยู่นอกกล่องอ่ะจุ่มไว้ข้างๆเสา น้ำมา แป๊บนึงผมให้ดูนะ อันนี้สมมติปุ๊บน้ำก็ค่อยท่วมนะครับน้ำค่อยๆขึ้นนะเห็นนะแค่โดนปุ๊บร้องเลยน้ำค่อยๆขึ้นมาอันนี้ไปผูกไว้ข้างเสาอันนี้เป็นกล่องนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำมาให้ดูอีกทีว่าเป็นกล่องนะครับวันนี้พอดีว่ากล่องไม่มีนะครับวันนี้ไปหาซื้อพอดีกล่องมันหมดนะกล่องที่ผมต้องการมันหมด นะจะโดนนี้เดี๋ยวร้อง เนี่ยเราเช็ดออก แค่นี้เลย วันนี้พากันทำแบบง่ายๆนะครับแค่อุปกรณ์สำเร็จรูปเลยนี่ซื้อชุดนี้ชุดหนึ่ง ถามผมได้เดี๋ยวผมจะชี้ให้นะครับว่าซื้อจากร้านไหนนะ แต่ตัวนี้ผมซื้อมาจากต่างประเทศมาราคาถูกจริงแต่รอนาน นี่ลังถ่านแค่นี้มีแค่นี้แล้วก็ลำโพงอีกตัวหนึ่งหวังว่าคราวนี้จะง่ายนะครับถือว่าง่ายที่สุดแล้วนะไม่ต้องต่ออะไรมากเลยนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์เพื่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ